ฝนเคยปั้นเตาเผาเครื่องปั้นดินเผาเตาเผาเซรามิกเองด้วยนะคะ ก่อให้มันเป็นรูปทรงเตาเลยก็ได้ที่ฝนจะทำนี้เป็นทรงที่เขาเรียกว่าความร้อนผ่านขึ้นด้านบนนะคะ
เตาที่
ไฟฝนทำง่ายๆ ด้วยการเอากระถางดินเผามาต่อการใช้งานของเตาฝนกะว่าสร้างทีเดียวไม่ต้องมาซ่อมไม่ต้องมาอะไรมันแล้ว ปั้นคนเดียวนั่นแหละค่ะ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์อยู่เพราะว่าอากาศหนาวมากเลยมืด ฝนก่อด้วย อิฐทนไฟที่เราใช้เผาถ่านมันใช้ดินท้องนาใช่ไหมดินท้องนาโดยทั่วไปดินที่ขุดมาจากสวนจากป่าทั่วไป ส่วนมากมันจะมีจุดหลอมละลายที่ประมาณ เก้าร้อย องศานะคะ แต่ถ้าเราทำเซรามิกเนี่ย เราจะต้องเผา สูงเกินกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพื่อจะละลายเคลือบนะคะ เพราะเตาแรกนะคะ ให้ดู ได้ออกมาเป็นสีแบบนี้นี่เรียกว่าเครื่องปั้นดินเผานะคะ ยังไม่เป็นเซรามิก เซรามิกก็คือเครื่องเคลือบนะคะ